สวัสดีทักทายแม่แม่พี่พี่ๆจ้า คลิปนี้เราจะพากันไปเก็บข้าวโพดกันค่ะทุกคนเพื่อนๆนะคะ
เตือน
อย่าเก็บเพลินนะคะ เพราะว่าเราเก็บไปเก็บมานี่ ได้ประมาณ สิบ กว่ากิโลค่ะ คือเก็บเพลินมากทุกคนหักเอาหักเอานะราคาข้าวโพดปีนี้ค่อนข้างแพงสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ
นะคะ
ปกติปีที่แล้วนี่ก็ประมาณ สามสิบ กว่าโครนนะ แต่จำไม่ได้นะ สามสิบสี่ หรือเปล่า ปีนี้ สี่สิบสาม นะคะ เพิ่มขึ้นมา สิบ โครนนู่นทุกคนค่ะ เอออันนี้คือแปลงผักแคลนะคะ สวยงามมากทุกคน
ดูนะคะ แปลงข้าวโพดค่ะหูยก่อนที่จะไปแปลงข้าวโพดนะคะ ขอแวะดูแปลงฟักทองแป๊บหนึ่งค่ะ แปลงฟักทองโอ้โหลูกใหญ่มากทุกคนค่ะอุ้ยฟักทองลูกใหญ่มากดูสิ ที่เขาเอาไปทำไอ้ฮาโลวีนกันโอ้ยเต็มเลยอ่ะ ลูกใหญ่มากทุกคนเต็มเลยนะคะเนี่ยเรามาเก็บข้าวโพดกันค่ะ ให้น้องเอลล่าอุ๊ยเอลล่าล้ม เอา stå stå ยืนยืนยืนขึ้นค่ะจ้าเอาล้มไปนั่นอุ้ยยืนค่ะป่าข้าวโพดจ้านี่นะคะข้าวโพดโอ้โห
Her.
โอ้นู่นนะคะทอยโวเก็บไปแล้วคนอยู่ไหนไม่รู้ค่ะอยู่ในอยู่ในป่ากันจ้าเก็บกันอย่างเมามันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปหักเอาแบบว่าอันใหญ่ๆ อันนี้ใหญ่พอไหมมันก็ไม่เชิงว่าใหญ่เท่าไหร่นะคะ หวานมากเลยเด้อหักไปแล้วจ้าหนึ่งปีเราก็จะมากันแค่ครั้งหนึ่งนะคะ นี่ ฉีกออกมาก็กินได้เลยนะทุกคน หวานมากเลยค่ะ เอาไหมมาเก็บข้าวโพดกันจ้า นู่นนะคะ ป่าข้าวโพดใหญ่มาก นี่ค่ะ เก็บได้ เรา เอาไม่เยอะหรอกแต่มันก็หนักอยู่
Sikkert sju.
นะ
Sikkert sju kilo.
นี่นะคะ เราปอกเปลือกหมดแล้ว สองถุงค่ะ พอแล้ว ไม่มีที่จะเก็บค่ะ
Her er vannet her nede.
โอ้ไปแล้วค่ะ กลับบ้านกันนี่นะคะ ป่าข้าวโพดอุ้ย
Ella, hva gjør du?
เดี๋ยวจะหักให้ดู เราต้องเลือกแบบนี้นะแต่ฝรั่งเขาไม่รู้หรอกแต่เรานี่รู้ นี่ ประมาณนี้นะคะ กลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บผัก นี้หน่อยๆดูคนเยอะมากนะคะ ข้างบนหนุนเขาเก็บผักกัน ไปจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Denne siden, ja. Herregud, jeg blir sliten bare sett meg ned.
Oh my god. โอ้ย no no no
Nei, oi, du blir skitten, Ella.
go.
Oi.
โอ้ยรถแท็กเตอร์ แท็กเตอร์ แท็กเตอร์ ไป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  เก็บข้าวโพดเสร็จแล้วไปจ่ายตังค์กันค่ะ เอลล่านี่เหยียบขี้ตมเลยแล้วซักรองเท้าใหม่แล้วเนี่ย ว้าว